รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงหยุดร้องไม่ได้ ฉันยังจำได้ว่าวันหนึ่งเอ็นดริคเป็นเด็ก เขาชวนกินอะไรก็ตามประสาพ่อ หิวข้าวจัง ฉันอยู่บนโซฟา จากนั้นฉันก็เช็คอินในตู้และในตู้เย็น และไม่มีอะไรจะให้เขาเลย ฉันพูดว่าเอ็นดริค ลูกชายของฉัน ฉันไม่มีอะไรเลย จากนั้นฉันก็เริ่มร้องไห้ เขาทำน้ำตาแตกเหมือนกัน เขาให้กอดฉันยาวๆ และเขาก็พาฉันไปบอกว่า ป๊า ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเป็นนักฟุตบอล และฉันจะพาเธอออกจากปัญหานี้ จินตนาการถึงพ่อของเอ็นดริคและแม่ของเขาที่เบอร์นาเบว ลูกชายของเขาบนเวทีและกับเลข มันเป็นปี สองพันสิบหก และฉันกำลังสร้างบ้านของเขาในครุซอาซูล ในฐานะผู้ช่วยช่างก่ออิฐ ฉันเพิ่งไปที่นั่นทำปูนปลาสเตอร์ สวมเสื้อหมายเลข สิบหก จากพัลไมรัส ในปี สองพันยี่สิบสอง ลูกชายของฉัน เอ็นดริค เปิดตัวแบบมืออาชีพด้วยหมายเลขเดียวกันและเสื้อสโมสรที่ฉันใส่อยู่ในรูปนั้น พระเจ้า ไม่น่าเชื่อ เมื่อดองเบรสโพสต์บนบัญชีโซเชียลมีเดียของเขาหลังจากเปิดตัวโปรของเอ็นดริค สไลด์สุดท้ายของโพสต์แบบม้าหมุนนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าเลขอัน สิบหก วันนี้ยังอยู่แปดปีให้หลัง แต่ในเสื้อสีขาวยุโรป ซานติอาโก เบอร์นาเบว ถัดจากฟลอเรนติโน เปเรซ ต่อหน้าแฟนๆ สี่หมื่น คนในสนามเรอัลมาดริด อันนี้ฝากถึงพ่อแม่ทุกคนทั่วโลก ผู้ที่มีความพยายามเสียสละช่วยความฝันของลูก อย่าหยุดฝัน วันหนึ่งคุณสามารถระเบิดน้ำตาแห่งความสุขได้ ก็ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ที่ผมเล่าเป็นเรื่องฟุตบอลของเอ็นดริคที่เปิดตัวนะครับ ในชุดสีขาวเบอร์นาเบลนะครับ เรอัลมาดริด นี่ก็เป็นความใฝ่ฝันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย